สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหา ID อยู่ก็นี่เลยครับ ร้านตูมตามช็อปผู้สนับสนุนให้channel ของเรานั้นมีความเกลือแบบไม่ขาดตอน ที่ร้านมี ID หลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกลือจริง Impact Star Rail Wuthering Waves หรือถ้าใครอยากจะมาไตวายด้วยกันก็นี่เลยในตัวดีที่ชอบแจกแฟ้มฟ้าให้เรา BlueArchive และแน่นอนคลิปเรานั้นยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างเบิ่มๆจากปอดสุด genius ของ YouTube บางทีแล้วพี่แกอาจจะตามติด channel เราเป็นแฟนคลับเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุน channel เราให้มาติดเหลืองต่อไปแต่ไม่มีทุนทรัพย์ ก็สามารถทำได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงช่วงที่รอตัวละครและเนื้อเรื่องใหม่สักที ในตอนนี้ก็ถือโอกาสมา reproject ตัวละครเก่าที่ทำไว้นานแล้ว ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ลงหน้าตู้ปัจจุบันเลย ซึ่งเธอก็คือคุณ maid หน้าตายที่เถรตรงจนทำให้บางครั้งดูเหมือนกำลังกวนอีกฝ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเธอคนนี้ก็คือโทคิจังผู้มี codename ว่าเซโลโฟ ชื่อเต็มๆของเธอก็คือ Asuma Toki เป็น maid สาวอายุ 16 ปี แต่เรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 เธอเกิดวันที่ 16 สิงหาคม มีส่วนสูงที่ 165 เซนติเมตร สังกัดในปัจจุบันก็คือ C&C ในตำแหน่งสมาชิกคนที่ 5 ของ C&C สถาบันมิเลเนียม ผู้ให้เสียงพากย์ของน้องโทคิก็คือคุณยุยอิชิกาวะ ทางด้านนิสัยโทคิจังเป็น maid สาวหน้าตายที่บกพร่องเรื่องการทำความเข้าใจความรู้สึกของผู้คน เธอมักจะต้องกังวลอยู่เสมอว่า หากจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรเองแล้ว มันจะต้องเลือกทางไหนกันแน่ นอกจากนั้นเจ้าตัวก็เป็นพวกเถรตรงตรงชนิดที่ว่าอาจจะไปยั่วโมโหคนได้โดยไม่ทันตั้งใจ กระนั้นเจ้าตัวก็เป็น maid สาวที่เคร่งครัดต่อหน้าที่และภารกิจ จนในบางครั้งก็แสดงความดื้อรั้นออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆ นิสัยอีกอย่างหนึ่งของโทคิจังก็คือเธอมองประสิทธิภาพและผลลัพธ์มากกว่าวิธีการ ดังนั้นเธอจึงมักเลือกเส้นทางที่ง่ายกว่าในการทำภารกิจเสมอ ซึ่งหนึ่งในครั้งที่เธอทำก็คือ เธอเคยเอาเครื่องมือถอดรหัสมาใช้ในคาบเรียน นั่นเพราะตัวเธอไม่ได้เข้าใจว่าทำไมต้องคิดเองให้เสียเวลา และในปัจจุบันนั้นเธอก็ยังคงไม่เข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้อยู่ดี แน่นอนว่าถ้าให้อธิบายสั้นๆเกี่ยวกับนิสัยของโทคิจังก็คือ เธอเป็น maid สาวที่สามัญสำนึกบกพร่องนั่นแหละ เธอสามารถทำอะไรขึ้นก็ได้ หากเจ้าตัวรู้สึกว่าชีวิตนี้มันว่างจนเกินไป ชนิดที่ว่าเคยกดปุ่มฉุกเฉินเพราะว่างงานมาแล้วด้วย วิธีแก้มันก็มีเพียงอย่างเดียวก็คือสั่งให้เธอไปทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ก็ตาม เพราะไม่ว่าจะเป็นคำสั่งใดๆนั้น ตัวเธอก็พร้อมที่จะทำให้อย่างเต็มที่อยู่แล้ว ในส่วนสิ่งที่เจ้าตัวแพ้ทางก็คือโทคิจังแพ้เรื่องมนุษยสัมพันธ์ ยิ่งเป็นคนที่มีความ friendly สูงแล้ว เธอยิ่งทำตัวไม่ถูก นั่นเพราะแรกเริ่มเดิมทีนั้นเธอมักจะทำงานคนเดียวนั่นเอง ในส่วนการทำงานนั้นเธอเป็นสมาชิก C&C หรือชมรม maid ชมรมที่สุดแสน savage ที่สุดในมิเลเนียม แต่เอาเข้าจริงในตำแหน่งของเธอนั้นเธอไม่ได้มีหน้าที่ที่ชัดเจน เนื่องจาก C&C กับเซมิน่ากำลังตกลงเกี่ยวกับหน้าที่ของเธออยู่ ดังนั้นเธอจึงว่างงานอยู่บ่อยครั้งมากกว่ารุ่นพี่คนอื่น และลงท้ายแล้วเธอก็เลือกไปทำงานให้กับฮิมาริแทน เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับตัวเธอนั้น จากที่เราบอกไปว่าเธออายุ 16 ปี แต่เรียนอยู่ชั้นปีที่ 1 ซึ่งแท้จริงแล้วเธอต้องเรียนอยู่ชั้นปีที่ 2 เท่ากับคารินและอากาเนะ และสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวยังอยู่ปี 1 นั้นก็คือเจ้าตัวขาดเรียนเกินกำหนดนั่นเอง เรื่องนี้นั้นก่อนหน้าเธอหาได้แคร์ไม่ แต่เพราะคำแนะนำจากเซนเซทำให้เธอยอมเข้าเรียนอีกครั้ง แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่อยากก็ตาม และเหนือสิ่งอื่นใดที่โทคิจังต้องไปเรียนนั้น แน่นอนว่าต้องโดนเบื้องบนอย่างคุณแม่ยูกะสั่งมา ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่ เพราะว่าคารินเองก็เคยโดนเบื้องบนบังคับให้อัปเกรดผลการเรียนมาก่อนเหมือนกัน เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับตัวโทคิ โทคิเคยทำเรื่องขอย้ายตำแหน่งไปที่ชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับของฮิมาริเนื่องจากเจ้าตัวว่างงาน แต่ถูกทางเซมิน่าปฏิเสธ แต่ก็ยังอนุญาตให้เธอไปทำงานช่วยเหลือชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับได้ ดังนั้นเจ้าตัวจึงเป็นสมาชิกอีกคนหนึ่งที่มีสังกัดถึง2ชมรม เรื่องน่ารู้ข้อที่ 2 แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะมีร่างกายที่แข็งแรงและทนความหนาวได้ดี แต่เจ้าตัวก็ยังทึ่งในความสามารถด้านร่างกายของเอมิจังที่แค่ใส่ชุดว่ายน้ำก็เดินที่ทุ่งน้ำแข็งได้อย่างสบาย เรียกได้ว่าร่างกายของเอมิจังนั้นเหนือกว่าสามัญสำนึกของเธอไปอีกขั้นหนึ่ง เรื่องน่ารู้ข้อสุดท้าย แม้ว่าโทคิตามปกติแล้วเธอจะไม่ได้เป็นคนพูดมาก แต่ในบางครั้งเธอสามารถหยุดพูดได้ดื้อๆเช่นกัน โดยกรณีนี้มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่เธอไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาหรือตอบอย่างไรดี ความสามารถต่างๆของโทคิ โทคิเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีความสามารถหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นความสามารถทางด้านร่างกาย ความสามารถในการต่อสู้ ทักษะการใช้อุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งยังมีความสามารถที่ชมรมเมดสายลับทุกคนไม่มีด้วย นั่นก็คือความสามารถในการแฝงตัวนั่นเอง ดังนั้นเธอจึงสามารถทำงานได้อย่างหลากหลาย ยกเว้นคุณจะสั่งให้เธอไปเรียน หรือไม่ก็ไปหาเพื่อนนั่นแหละ แต่เอาเข้าจริงนะจำนวนเพื่อนของโทคิจังที่ว่าน้อยนั้น ริโอที่เป็นอดีตเจ้านายของเธอนั้นยังน้อยกว่าซะด้วยซ้ำไป ในส่วนอาวุธประจำตัว โทคิจังจะใช้ Assault Rifle Heckler & Koch G11 เป็นอาวุธประจำตัว ปืนนี้เป็นอาวุธสัญชาติเยอรมัน ซึ่งน้องแกจะใช้เป็นอาวุธหลักก่อนการสวมใส่ RBHU ในส่วนอาวุธหลักของโทคินั้นจะเป็น RBHU Power Suit ที่ริโอได้สร้างขึ้น โดยอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ใช้เทคโนโลยีของนักบวชนิรนามและทวยเทพไร้นาม มันจึงแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัย ตัว RBHU นั้นเป็น Power Suit ที่สามารถเสริมความสามารถทางด้านร่างกายให้กับผู้ใช้งาน รวมถึงยังโกงในระดับที่สามารถรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ครู่หนึ่งเลยด้วย มันจึงเป็นอาวุธที่เกือบๆจะไร้เทียมทาน จุดอ่อนนั้นมันมี2อย่างที่ถูกตรวจพบแล้ว อย่างแรกก็คือ หากไม่มีเมืองเอริดูที่เอาไว้คำนวณความเป็นไปได้ทั้งหลายแล้ว มันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ และตัวมันก็ไม่สามารถทำงานได้หากอยู่ในสภาวะที่แรงเฉื่อยไม่ปกติ แต่ในข้อที่2นั้นเอาเข้าจริง คนที่สามารถเคลื่อนไหวในขณะที่แรงเฉื่อยไม่คงที่นั้นในคิวทอสคงมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้น แต่จากการที่มันเสียหายหนักไปในบท final นั้น ตัวโทคินำมันมาใช้แค่บางครั้งเท่านั้น ซึ่งอาจจะเพราะเรื่องเงิน นั่นก็เพราะตอนนี้ทั้งเอริดูและ RBHU นั้นถูกโอนไปอยู่ในการดูแลของเซมิน่าแล้ว ดังนั้นหากชำรุดแล้วก็ค่าเสียหายมันจะลงที่กระเป๋าของเซมิน่าเต็มๆ มันทำให้ในตอนนี้เธอจะพกอาวุธสำรองที่เรียกว่าอาร์มเกียร์แทน อาวุธนี้ไม่ได้มีประวัติใดๆออกมา แต่เป็นชุดเกราะเฉพาะส่วนมือที่สามารถยิง missile ออกมาได้ โดยมันจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าที่มีโลโก้ C&C ติดไว้ ในส่วนความสัมพันธ์กับบุคคลต่างๆ โทคิจังจัดว่าเป็นตัวละครที่พบปะกับผู้คนน้อยมาก โดยหากต้องพบกับผู้คนมากๆแล้วเจ้าตัวมักจะเกิดอาการลนลานเพราะทำอะไรไม่ถูก แต่ว่าในตอนนี้นั้นเธอก็มีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งได้ทำความรู้จักกันอยู่หลายคนเหมือนกัน ซึ่งก็คือเด็กในคลาสเรียนที่เธอไปเรียนนั่นเอง ในส่วนของริโอนั้นริโอคืออดีตเจ้านายของโทคิซึ่งโทคิมักจะพูดถึงริโออยู่บ่อยๆโดยริโอจะให้ความสำคัญของโทคิมากกว่าการเป็นลูกน้องสังเกตได้จากการที่เธอไม่ได้ติดตั้งระบบระเบิดตัวเองไว้ใน RPHU แต่ความที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นพวกที่พูดน้อยแถมมนุษยสัมพันธ์ก็ไม่ดีทั้งคู่ริโอเลยไม่ได้บอกความรู้สึกของเธอออกไปให้โทคิและนี่ก็เลยทำให้ฮิมาริเคยบ่นเกี่ยวกับการกระทำนี้ของริโอด้วยและในส่วนอื่นๆนอกจากริโอแล้วโทคิจะรู้จักกับฮิมาริและเอมิเนื่องจากหลังๆมาเนี่ยพวกเธอต้องทำงานร่วมกันโดยทั้งหมดนั้นถือว่าเป็นแนวหน้าสำหรับการสืบค้นเรื่องราวของเดคาแกมมาตอนซึ่งการที่ได้โทคิมาช่วยก็ถือว่าเป็นกำลังเสริมที่ดีในการต่อสู้กับเดคาแกมมาตอนที่เริ่มจะดุเดือดขึ้นในส่วนของชมรมพัฒนาเกมตัวโทคิเพิ่งทำความรู้จักกับพวกเธอในระยะเวลาไม่นานก่อนหน้านี้นั้นเธอตั้งข้อสงสัยว่าเธอจะสามารถเข้ากับคนที่ไม่รู้จักกันได้ไหมและถึงช่วงแรกสมาชิกของชมรมพัฒนาเกมจะมีการระแวงอยู่บ้างแต่ท้ายสุดเรื่องราวทุกอย่างมันก็จบลงด้วยดีและโทคิก็เคยบอกว่าเธอเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อช่วยงานชมรมพัฒนาเกมอยู่บ่อยๆสำหรับ Asuma Toki นั้นเธอก็คือสาวน้อยที่เคยเป็นเมดส่วนตัวของซึคาซึกิริโออดีตประธานสภานักเรียนของมิเลเนียมเธอเป็นสาวน้อยที่ขยันขันแข็งสู้งานเพราะว่าหลังจากที่ริโอลาออกจากตำแหน่งประธานเจ้าตัวก็ตกงานในทันทีดังนั้นในเวลานี้ตัวเธอที่เกลียดเกลียดการว่างงานนั้นกลับต้องไปเป็นคนตกงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแม้ว่าเจ้าตัวจะกลับเข้า C&C ต้นสังกัดของเธอก็ตามแต่กลับมีประเด็นเรื่องจะจัดการยังไงกับเจ้าตัวดีทำให้เจ้าตัวไม่ได้ทำงานอย่างที่คาดหวังเธอเคยบอกกับเซนเซว่าก็เพราะเซนเซนี่แหละที่ทำให้เธอต้องว่างงานจากนั้นก็กลายเป็นวิญญาณตามติดในชาเล่อยู่นานนั่นทำให้เจ้าตัวได้ค้นพบสัจธรรมว่าถึงเธอจะอยู่ที่ชาเล่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอได้งานอย่างที่เธอคาดหวังไว้อยู่ดีในปัจจุบันนั้นต้องเรียกได้ว่าเธอสู้ชีวิตกับการหางานทำอย่างมากโดยชมรมที่เธอช่วยงานอยู่นั้นก็มีทั้งชมรมพัฒนาเกมรวมถึง C&C ที่มีการจ่ายงานให้เป็นบางครั้งและเมื่อเธอว่างงานมากๆเธอก็เที่ยวไปเที่ยวมาที่โน่นบ้างที่นี่บ้างจนกระทั่งไปหยุดที่ชมรมวิจัยสิ่งลี้ลับเป้าหมายของ Asuma Toki นั้นเจ้าตัวเคยพูดออกมาว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะเป็นสุดยอดเมดอันดับหนึ่งของคิวาทอสและนั่นทำให้เธอพยายามผลักดันให้ตัวเองเหนือกว่ารุ่นพี่คนอื่นให้ได้ทว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ทราบว่าบางทีที่รุ่นพี่ไม่จ่ายงานให้เธอนั้นมันเป็นเพราะเจ้าตัวนี่แหละที่ชอบโดดเรียนโดดชนิดที่ว่าจะโดนซ้ำชั้นอยู่รอมาล่อแล้วและทั้งเนรุและเซมินาเองก็คงไม่อยากให้มีนักเรียนที่เอาแต่ทำกิจกรรมจนได้กลายเป็นเด็กโกงซ้ำชั้นอีกหลายคนก็เป็นได้ ท้ายสุดแล้วหนทางการเป็นเมดอันดับหนึ่งของ Asuma Toki นั้นก็ยังคงอยู่อีกยาวไกลโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้าก็แล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ